นี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน Line Myshop ของร้านพี่ปุ๊กกี้ K2 กันนะคะ ก่อนอื่นถ้าใครเข้ามาแล้วคุณจะเห็นตัว Rich Menu ด้านล่างนะคะ ที่เราทำไว้ให้เพื่อเป็นปุ่มที่ใช้งานง่ายนะคะ เช่นวันนี้คุณอยากสมัครคอร์สเรียนทำสีผมเป็นเห็นเงินล้านของพี่ปุ๊กนะคะ คุณสามารถกดตรงปุ่มนี้ได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ กดตรงปุ่มสมัครคอร์สเรียนทำสีผมเป็นเห็นเงินล้านตึ้ง มันก็จะมีลิงก์เด้ง pop-up ขึ้นมานะคะ ซึ่งจะลิงก์ไปยังตัวออเดอร์ได้เลยนะคะ กดตรงลิงก์นะคะ แล้วก็จะเข้ามานะคะ คุณจะเห็นรายละเอียดของคอร์สนะคะ ราคานะคะ ราคาเต็ม ราคาลดนะคะ และก็จำนวนนะคะ รายละเอียดคอร์สข้างล่างเนาะ สอนกี่วัน อะไรกี่วัน ราคาเต็มเท่าไหร่ ราคาปกติเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ ลดเหลือเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะจริงๆจะมีวิธีขั้นตอนการสมัครเรียนง่ายๆนะคะ ให้คุณด้วยค่ะ แต่วันนี้คุณสามารถทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ก่อนอื่นถ้าคุณต้องการออเดอร์นะคะ คุณมาเช็คจำนวนตรงนี้ ถ้าคุณต้องการสมัครแค่คนเดียวนะคะคอร์สเรียนแค่คอร์สเดียวคุณไม่ต้องเพิ่มจำนวน เพราะมันเป็น default ที่ 1 ให้อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าคุณต้องการสมัคร2คนนะคะ คุณสามารถเพิ่มจำนวนได้นะคะ อันนี้เราสมัครแค่คนเดียวนะคะ เสร็จแล้วคุณมาที่ปุ่มสี เขียวตรงนี้เลยค่ะคำว่าซื้อเลยตรงนี้นะคะ คำว่าซื้อเลยตรงนี้นะเนี่ยปุ่มใหญ่ๆตรงนี้นะคะ คุณสามารถกดซื้อเลยได้เลยนะคะ กดเลยค่ะ ซื้อเลย ตึ้ง อันนี้ถ้าเขาถามให้เราเข้าระบบนะคะ LINE เราก็กดเข้าระบบนิดนึง เข้าสู่ระบบนิดนึงนะคะ อ่ะ มันก็จะเข้าสู่ระบบให้เรานะคะ จะลิงก์เป็นกับไลน์ส่วนตัวเรา เสร็จแล้วถ้ามันเด้งกลับมาหน้าเดิมนะคะ คุณกดซื้อเลย ทีหนึ่ง อันนี้คุณจะเห็นไหมคะว่า จะมีรายการสั่งซื้อสินค้าละ วันนี้เราจะซื้อแค่ตัวคอร์สเรียนก่อนนะคะทำสีผมเป็นเห็นเงินล้านนะคะ เราลบรายการอื่นที่ไม่เอาออกได้นะคะ มาตรงรูปถังขยะนะคะ เราก็ลบไปเลย ทีนี้ค่ะ เขาจะสรุปยอดให้เราเลยเห็นไหมคะ นะเขาจะสรุปยอดให้เราเลยว่าราคาคอร์สอยู่ที่ 1,000 ลดแล้วเหลือ 1,499 บาทนะคะ เรากดซื้อเลยอีกหนึ่งครั้งที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้นะคะ กดเลยค่ะ เสร็จแล้วพอกดซื้อเลยเสร็จนะคะ เขาจะให้เราเพิ่มที่อยู่นะคะ เพิ่มที่อยู่นะคะ อย่างของอันนี้คือเราจะทำไว้อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเรายังไม่มีเราต้องกดเพิ่มที่อยู่ก่อน กดเพิ่มที่อยู่เลยนะคะ ก็ใส่ไปค่ะว่าคุณชื่ออะไรนะคะ ชื่อ มีมีใส่ไปค่ะที่อยู่ 222/666 อะไรก็ว่ากันไปนะคะ จังหวัดถ้าคุณสังเกตเห็นนะคะ เครื่องหมายที่มีดอกจัน ช่องที่มีดอกจันนะคะ คุณต้องใส่ทุกช่องโอเคไหมคะ สมุทรปราการ นามไปรษณีย์ หมายเลขโทรศัพท์เห็นไหมคะดอกจันต้องใส่เนาะ อีเมลไม่ต้องใส่ก็ได้เห็นไหมคะ แล้วกดบันทึกปุ่มสีเขียวตรงนี้ค่ะ เป็นการกรอกชื่อที่อยู่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเราสามารถเลือกทีนี้ค่ะถ้าเป็นคอร์สออนไลน์นะคะการจัดส่งก็คือเราสามารถ เลือกการจัดส่งฟรีสำหรับคอร์สออนไลน์นะคะ คุณจะเห็นได้นะคะว่ามีการจัดส่งหลายๆช่องนะคะแต่ถ้าเป็นคอร์สออนไลน์ค่ะมันไม่มีการจัดส่งสินค้าจริงๆอยู่แล้วพี่ปุ๊กจะพาคุณเข้าคอร์สเรียนโดยที่ส่งลิงก์ ให้คุณ add นะคะเราเลือกวิธีการจัดส่งฟรีสำหรับคอร์สออนไลน์เห็นไหมคะปุ่มนี้มันก็จะขึ้นว่าฟรีอยู่แล้วนะคะทีเนี้ยตรงนี้ค่ะมันจะมีผูกบัญชีธนาคารสำหรับของพี่ปุ๊กไว้อยู่เลยนะคะ เนี่ยเราใช้วิธีชำระโดยโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารเท่านั้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายเรากดสั่งซื้อสินค้าตรงปุ่มสีเขียวด้านล่างตรงนี้ตึ้ง แล้วมันจะพามาให้เราเนี่ย มา ติ๊กโอนเงินเห็นไหมคะ เขาจะสรุปให้เราว่าการจัดส่งฟรีสำหรับคอร์สออนไลน์นะคะ ส่งหาคุณมิมี่ตึ๊ดตึ๊ดบ้านเลขที่ตอนนี้ กดติ๊กธนาคารไทยพาณิชย์ มันจะแสดงเลขบัญชีแล้วก็ชื่อบัญชีนะคะ218 267 2068 บริษัท K2S Stylist 88 จำกัดเป็นชื่อบัญชีนี้เท่านั้นนะคะที่ผูกไว้ตอนนี้ทีนี้คุณสามารถที่จะไปกดโอนนะคะไปเลยได้เลยเนี่ยออกไปมาบัญชีธนาคารเห็นไหม มาที่บัญชีธนาคารของคุณแล้วก็คุณก็สามารถที่จะกลับไปหน้าออเดอร์ได้แล้วก็แนบสลิปสมมุติว่าไม่ปอสมมุติว่าโอนเสร็จแล้วนะคะ โอนเสร็จแล้ว ส่งไปรูปสลิป อันนี้สมมุติอันนี้นะคะเนี่ย เป็นสลิปต้องแนบนะไม่แนบแสดงว่าออเดอร์เราไม่สมบูรณ์นะคะ เช็คจำนวนเงินอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นการสมมุตินะคะสลิปที่แนบกับจำนวนเงินที่โอนจะไม่เท่ากันแล้วเขาก็จะขึ้นเวลาที่เราแนบให้เห็นไหมคะเราสามารถที่ตรงเนี้ยเราใส่วันที่แล้วก็เวลาที่โอนเงินของเราตามใบสลิปโอเคไหมคะอันนี้เราโอนวันที่29 มกรานะคะ เวลา18เวลา 17.34 17ใส่ไป .34 มันจะลากได้ไหมทุกคนมันจะลากได้34แล้วกดตั้งค่าตรงนี้ แล้วแจ้งการชำระเงินกดแจ้งการชำระเงิน อันนี้เราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้รอพี่ปุ๊กตรวจสอบนะคะรอพี่ปุ๊กตรวจสอบว่าคุณโอนเงินเรียบร้อยสลิปเรียบร้อยนะคะแล้วพี่ปุ๊กก็จะมา action ต่อนะคะคุณสามารถตรวจสอบออเดอร์ของคุณได้โดยที่ไปที่ออเดอร์ของฉันตรงนี้ เห็นไหมคะ เนี่ย มันจะมีว่าตรวจสอบการชำระเงิน คุณสามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ ตรงนี้ กดเข้าไปดูเลย มันก็จะนำมาหน้าที่ ทำออเดอร์เสร็จเมื่อกี้นะคะ ต่อมานะคะจะแนะนำวิธีการสั่งซื้อสินค้านะคะ ที่ไม่ใช่คอร์สเรียนนะคะ ทีนี้ในหน้า list menu เนี่ยเราก็จะมีแนะนำสินค้าไว้บ้างนะคะ เช่นสั่งทรีทเมนต์สีผมนะคะ ซึ่งอันเนี้ยพี่ปุ๊กเนี่ยจะจัดเซตไว้ให้นะคะ มัน pop up ลิงก์ขึ้นมาแล้วเราก็เข้ามานะคะ ทีนี้มันจะเข้ามาที่หน้ารวมสินค้าแบบนี้นะคะ วิธีการสั่งซื้อคือเราต้องซื้อตามเซตตามโปรโมชั่นเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการซื้อ Color Treatment Pro 3 แถม 3 นะคะ เราก็คลิกตรงภาพเลยค่ะ Pro 3 แถม 3 อันนี้นะคะพอเข้ามาอันนี้เสร็จนะคะ คือตัวราคาเนี่ยเราจะจัดแพ็คเป็นราคา 3 แถม 3 มาอยู่แล้วนะคะ วิธีการสั่งซื้อคือเรากดที่ตัวM ตรงนี้นะคะ ถ้าตามไซส์ก็คือ S M L นะคะ เราต้องกด ตัวด้านบนตรงนี้ด้วยให้ขึ้นเป็นกรอบสีดำๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกสี Color Treatment ที่เราต้องการนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างเช่นเลือกสีม่วง มันก็จะลิงก์มาให้ที่สีม่วง ทีเนี้ยจำนวน 1 ตรงนี้ค่ะ อย่าลืมว่าตรงนี้เราขายเป็นเซตนะคะ ก็คือถ้าเลือก 1 ก็คือ 1 เซต 1 เซตมี3หลอดนะคะ แล้วก็ได้แถมอีก 3 หลอด อันนี้ตามโปรนะคะ อันนี้เราจะเลือก 2 เซต อันนี้นะคะ 2 เซต เป็นสีม่วงนะคะ ลากๆลงมานะคะ ก็จะมีรายละเอียดให้ว่าใช้อะไรได้บ้างนะคะ มีรูป มีวิธีการใช้งาน วิธีการออเดอร์นะคะ ตัวอย่างการทำสีผม ทีนี้วิธีการออเดอร์ก็คือเหมือนเดิมก็คือกดที่สั่งซื้อค่ะ ถ้าเขาให้เข้าระบบก็กดเข้าระบบก่อนนะคะ กดสั่งซื้ออีกหนึ่งรอบนะคะ ถ้ายังไม่ได้เข้าระบบนะ สีม่วง 2 กดซื้อเลย ต้องเข้าระบบก่อนถึงสั่งซื้อได้นะคะ ทีนี้ค่ะ คุณจะเห็นไหมคะว่า 2 เซตก็คือ 1,200 บาท 1,200 บาทเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด 12 หลอดนะคะ 12 หลอดนะ แล้วเราก็กดซื้อเลย ตรงนี้ ทีนี้อย่างที่บอกว่าถ้าเรามีการ กรอกที่อยู่ไว้อยู่แล้วนะคะ เราสามารถเลือกที่อยู่เดิมได้ ถ้าใครยังไม่มีนะคะ ก็ต้องกดเพิ่มที่อยู่นะคะ ทีนี้ค่ะ ค่าส่งนะคะ เราจะแยกตามโปรเลยนะคะ ในที่นี้ก็คือค่าส่งทางพี่ปุ๊กก็จะเป็นคนกำหนดนะคะ ว่าค่าส่งเท่าไหร่นะคะ ถ้าสินค้าที่เรียกว่าไม่ได้ซื้อเป็นเซตแล้วมีค่าส่งนะคะ เราก็เป็นการจัดส่งแบบอื่นๆได้นะคะ ซึ่งมันจะคิดค่าส่งตามน้ำหนักให้เลยนะคะ คำนวณให้ในระบบเลยนะคะ อันนี้ว่าค่าส่งเท่าไหร่นะคะ แต่นี้กรณีนี้เราจะใช้ค่าส่ง Color Treatment Pro 3 แถม 3 โอเคไหมคะ ค่าส่งที่ 60 บาท มันจะติ๊กว่าโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารสรุปยอดให้เห็นไหมคะ ค่าสินค้า 1,200 ค่าส่ง 60 บาท รวมเป็น 1,260 บาท เรากดสั่งซื้อสีเขียวด้านล่างเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ติ๊กจ่ายเงิน แล้วก็ออกไปนะคะที่แอปจ่ายเงินเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็แนบสลิปนะคะ อย่างที่บอกว่าตัวสลิปนะคะ เราสามารถเปลี่ยนเวลานะคะ เป็นวันที่โอนให้ตรงกับสลิปได้นะคะ แล้วเราก็กดแจ้งการชำระเงินค่ะ ทีนี้เราจะรอพี่ปุ๊กตรวจสอบนะคะว่าคุณโอนเงินตรงกับสินค้าที่ซื้อไหมค่ะ แล้วก็จะมีการจัดการออเดอร์หลังบ้านให้นะคะ แล้วก็ทำการจัดส่งสินค้านะคะ เราก็จะมีแจ้งเลขพัสดุให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เราสามารถไปที่ออเดอร์ของฉันได้นะคะ เนี่ยค่ะ มันจะขึ้นนะคะ ถ้าพี่ปุ๊กยังไม่ได้รับออเดอร์เนี่ย มันจะขึ้นสถานะว่ารอตรวจสอบการชำระเงินนะคะ ถ้าการชำระเงินของเราตรงกับสินค้าที่เราซื้อก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะแค่สอบถามเพิ่มเติมได้กับพี่ปุ๊กโดยตรงเลยนะคะ ถ้าไม่เข้าใจส่วนไหนนะคะ สวัสดีค่ะ